พริกกับข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่รักฮักแพงของช่องช่องอ้วนคนบ้านโสกนะครับ จ้าแม่นหยังลูกโอ้ยหลานน้อยว่าจ้าครับพูด
จ้า จ้า
นี่จ้าว่าสันหลานน้อยว่าจ้าได้ลูกจ้านี่น่านจ้าอะไรเด้น่ะหลานน้อยก็ได้นะครับยามแลงครับนึ่งข้าวเป่าไฟกันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเบิ่งถ้าพูดสิแกงเห็ดครับทางนี้ต้มนี่หยังเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้มหมูใส่ผัก
<laughs> ต้มสุกี้เพิ่นว่า
ผักบุ้งเก็บจากหลังบ้านเบิ่งหั่น
อืมครับกำลังนึ่งข้าวต้วนๆเลยครับข้าวก็ได้ท่านี้เห็ดเป็นเห็ดบดครับ
สวัสดีค่ะ
เห็ดบดเห็ดบด
หัวเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่า
อืมเอาพุ่นจ้าทั้งพุ่นกับจังจ้าอยู่พุ่นอ้ายน้องหอมเพิ่น
จ้า
โพดโพดโพดไปทั่วครับ ตอนนี้
จ้า
กำลังสิเริ่มหัดย่าง
กำลังสิหัดย่างกายย่าง
สิแกงเห็ดกินแลงพร้อม อืมบรรยากาศดีครับมื้อนี้แดดลมลมตก ว่าแม่น
ลมห้องตก
ว่าแม่นอิหยังเกาะหน้าหนาวกำลังสิเข้ามาครับ บรรยากาศดีดีทุ่งไร่ทุ่งนาแนมไปพู้น
ลมหนาวยามเดือนตุลาบ่
อืมหลังบ้านเราก็เริ่มแห้งเริ่มอันนี้แหน่
ถ้าบ่แม่นลมหนาวเดือนตุลานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสิเป็นจั่งใดสิแม่นฝนหรือแม่นหนาวล่ะ
อืม จักสิแม่นฝนจักสิแม่นหนาวแต่ว่าหั้นธรรมดาก็หน้าหนาวแหล้วครับหน้านี้
ตกหลายตกบ่เว้นพะโล้พะงะ
สาวหล้ามาผิดติล่ะลูกไปหยังพู้นหือเอ้าครับน้องพิมข้าวบ่เป็นพอส่ายแล้วบ่ลูก
เดี๋ยวแม่หั่นอันนี้แล้วก่อน
เนาะ
มันจั่งบ่กีดกัน
ส่ายข้าวแล้วก็แกงเห็ดต่ออีกครับ กินแลงเห็ดก็เห็ดบดซื้อดอกครับ
แม่มันร้อนลูกมันร้อน
รถตลาดเราเพราะว่ามันบ่มีเห็ดบดธรรมชาติแล้วคุมื้อนี้
อันเนี้ย น่ะเอาตัวนั้นตัวนี้บ่เอา
มีแต่ปลูก มีแต่เพิ่นปลูกกินปลูกขาย ให้มีคือสมัยเก่าคือสิบ่มีดอกครับ แต่ก่อนนี่บักถั่วปีครับใส่กับเห็ดบดแกงแซ่บหน้าหนาวออกมาแบบนี้
ทั่วปี ทั่วปีใส่แกงแนวใด
เอ้าก็กินมันหน้านี้เนาะหน้านี้มันสิมีบักถั่วปี
กินกับ เห็ดบด
มีเห็ดบด เห็ดบดน้ำหมอกเนาะ
สมัยแต่กี้อีพ่อไปเก็บจนได้ขาย
อืมสมัยแต่กี้ไปเก็บ พ่อเพิ่นไปเก็บนะครับ เก็บในป่าจนได้ขาย แต่ว่าคุมื้อนี้เบิดครับ ป่าดงพงไพรเป็นสวนยงสวนยางเบิดแล้วทุกมื้อนี้หายากบ่มีขอนไม้ ที่ได้กินก็มีแต่ซื้อแหละครับส่วนมาก นี่ก็พอพอซื้อพอเขาก็เจ้าอยู่ดอกครับห้าสิบบาท
โอ้กัดแขน
พอซื้อเขาก็เจ้าอยู่
อิ่มค่ะปวดหัวหน่อย
แกงอิ่มคาบหนึ่งพุ่นละ สำหรับครอบครัว
ล้างก็
ไปละ มาใส่เขาลูก เดี๋ยวให้น้องพี่เพิ่นใส่เขานำครับ ขั่วก็ทั้งเฮ็ดทั้งเมียนไปนำก็ยังหกอยู่ครับแต่ละมื้อ เพิ่นใส่เขาก่อน แบ่งหน้าที่กันครับแต่ละมื้อ
มาหลายไป
<laughs> แบ่งหน้าที่กัน ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งพี่มีหน้าที่นึ่งข้าว ใส่ข้าว ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดกับข้าวครับ
แม่มา
แต่ว่ามื้อนี้แม่เป็นคนลงมือสิแกงเห็ด ผู้หลานน้อยเอ้าจักแหนหยังเอาออกแม่ลูกหั่น เอาออกเอาออกเอาออกอืม
ปล่อยลูกปล่อย
อืมมาพี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่อุ้มมาพี่ อุ้มมาพี่เร็ว
ไปย่างไป ย่างเร็ว
ให้เพิ่นทรายเขาก่อนครับ
ย่าง
ทรายเขาแล้วแม่เพิ่นก็จะแกงเห็ดต่ออยู่ ทรายมันทั่วๆเลยเอาบ่ได้มาเขามันบ่นี่มีแต่ข้าวเย็นบ่
มา
บ่
บัวพี่หมาอ่อนมันบ่อน
มีอยู่ อืมอายทวนๆเขา
ไหน
อยู่ในตู้เย็น ดูทางใต้ ทางใต้สุดเลย เอาทั่วๆเลยลูกเด้อ ทางผมก็สิข้างหม้อแกงเห็ดต่อแล้วครับบัดนี้
จักหน่วยหน่วยแบบจังซี่นี่บ่
บ่แล้วหน่วยใหญ่กว่าหั้นก็มี อยู่ทางใต้เออ
บ่นะมันแก่
มันมีหน่วยอ่อนอยู่หน่วยที่ยื้อเอาอะนะ
นี่
เออ
หน่วยมันเป็นหน่วย หน่วยสาม หน่วยหนึ่งเด้อค่ะ
บ่ล่ะน้อ
ลืมเอาสูตรไปใส่
ก็สิข้างหม้อ หม้อก็บ่ทันได้ปรุง อืม ข้างหม้อเลยบ่
ทางหมอเฮ็ดบ่
เออ
ก็สิตำข้าวเบื่อใส่
พอแล้วลูก บ่ทั่วแล้วบ่ อืม ว่าก็เอาใส่ติ๊บเอาเนาะ
ห่วงนี่
มันก็ร้อนนะเว้ยข้าวนี่
ตายจนมันเย็นพุ่นแล้วเว้ยมันจั่งเป็นตากิน
เพิ่นใส่ยานางพร้อมเด้ครับ แกงเห็ด จักสูตรใดของเพิ่นล่ะบัดนี้ เบิ่งน้องนำเด้อเด้อพิมพ์เด้อ
สูตรบ้านคนอื่นปกติ
เห็นบ่น้องหั่นลูก เบิ่งน้องนำ
ปกติเจ้าของก็บ่ใส่ดอกแกงธรรมดา
จักเพิ่นสิเฮ็ดสูตรใดครับ ให้สู่กินมื้อนี้ ตำใส่ใบยะนางพร้อม แกงเห็ดบด ใส่บักบวบ
ยานางมันเป็นยาเนาะ ก็บ่เคยใช้ดอก มันจะเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
อืม
เทื่อมันแซ่บ
พอหลายใส่หลายหลาย มันสิ
แกงส่ำนี้ล่ะ
อืม ใส่ข้าวเบื่ออีก
แกงหน่อไม้
อืม ว่ามันแกงหน่อไม้เพิ่นแล้วบัดนี้
เดี๋ยวไปส่งมาให้ เอาหามาไว้แม่คุณนั่งเตะเลยน่ะ เอาไว้
พอแล้วบ่ เอา เอาจั่งซั้นเลยบ่ หม้อก็ค้างเลยครับ ท่าแต่แนวปรุงนำเพิ่นล่ะ ข้าวเบื่อ ใบยะนางเนาะ แกงเห็ดบด อืม สูตร สูตรใหม่ครับ สูตรใส่ใบยะนาง บ่ได้ใส่หลายดอกครับ ใส่พอให้มีสีสันแหน่จักหน่อย แซ่บๆนำกันอีกเด้อครับมื้อนี้
โอ้ย
เอาเป็นหยังซ่ามัน อิหยังล่ะ โอ้ ผักกะแยงตกลงหม้อครับ โอ้ ไคแหน่แต่สุกบ่ยากเท่านั้นแหละครับ เห็ดบด ข้าวเบื่อสุกนี่ก็เป็นอันว่าใช้ได้เลยเด้อครับ
ชาวบ้านเราเอิ้นเห็ดบด
โอ้ อืม
ชาวไทยเขาเอิ้นเห็ดขอน
เห็ดขอน เดี๋ยวหม้อฟดนี่ก็เป็นอันว่าไอ้สุกครับ เห็ดบดนี่สุกง่าย เป็นหยัง หือ สุกง่ายเบิ่งครับ นี่ นี่ก็สิใส่บวบอีกครับนี่ ใส่บวบ ผักกะแยงครับหอมๆนี่ครับ อ่อนๆเลย ผักกะแยงอ่อนๆนี่ครับ ผักกะแยงนาเกิดอยู่เดินเราเอง เก็บมาเมื่อกี้แหละครับ โอ้ นะครับ ตาสะออนคัก ตัวปลาแดกเอาไว้จั่งแซ่บ หาหยัง ปาดบักบวบบ่ บักบวบก็อยู่ไร่ครับ ขึ้นต้นไม้เบิดเอาก็บ่ได้มันสูง แก่เบิดครับ บ่ได้ไปจักเทื่อคาแต่ฝน นี่ครับฟดลวงๆแล้วบัดนี้ มองฟดทวนๆแล้ว ก็เอาบวบลงก่อน เสียดายบักบวบไปมื้อนี้ เอาบ่ได้อยู่เทิงต้นไม้สูงสูงครับ พอแล้วบ่
เบิ่งหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ก็ได้อยู่บ่แก่นะ
แก่
เพราะว่าบักบวบ มันเป็นพันธุ์นี้ละ แก่บ่
แข็ง
แข็งก็บ่เอาแล้วเนาะ
อืม ก็ได้อยู่ แต่เปลือกแข็งมันออกซื่อ
เป็นอันว่าสุกก็ได้ครับ บักบวบเราสุกแล้วก็คือเป็นการวัดใช้ได้แล้ว
อีกจักหน่อยก่อน
มีจีลมใส่เบิ่งเด้เนาะคือสิเข้ากัน
อืม
เอ้ยอันนี้มันมีขี้ปมครับใส่เข้าไป
ของ
อืม
มันเข้ากันใหม่แหน่จักหน่อย
อืม ใส่หน่อไม้เข้าไปนำ ขี้ปมนำ คักครับ
สุดเท่านั้น
อืม เท่านั้นเลยแหละความแซ่บ
เฮ็ดหยัง
อาหารบ้านบ้านนี่
คือบ่ก่อนมัน
เดี๋ยวรอ ให้มันอีกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ผักกะแยงออก
ใส่หยังโอ้
เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับบัดนี้ โอ้ คนอีกแล้ว คนอีกแล้ว หอมทวนๆแล้วเด้
ให้มักบวบสุกอีกจักหน่อยก่อน
อืม อืม
จั่งเสิร์ฟ ใส่ผงนัว
ใส่ล่ะ นี่ดิทางใต้อะเออ ใส่ผงนัวเข้าไปแล้วก็ใส่ผักกะแยงเป็นอันว่าพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ นัวแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
นี่ครับผักกะแยง แต่สะออนคัก
อือฮึ อย่าจับของแก้มลูกมันหก
หลายคักครับ อยู่หม้องเราเก็บ อยู่เดินบ้าน หลังบ้านเจ้าของพร้อม อู้ โอ้ย หอมขึ้นมาเลย
แซ่บหมดจอ
อืม เอาครับบัดนี้พร้อมเสิร์ฟอีกแล้ว กินนำกันครับแซ่บๆ เป็นอันว่าจบ <laughs> ตักใส่ถ้วยครับ พร้อมเสิร์ฟ เป็นตักก่อน
ฟ้าขึ้นหน่อยไปหน่อย
อืม ชามันบ่เป็นหยังดอกกา ตักใส่ถ้วยเบิ้ง พูดครับ อืม
จานเดียวเด็กหมดนี่
อืม ถ้วยเดียวโหลด
อาหารจานเดียว
เบิ่งครับ อ้ายคือข้าวทาเลยครับแกงเห็ดใส่บักบวบ เห็ดขอน นะครับแซ่บๆน้ำกัน โอ้สำหรับคลิปนี้คือสิจบภาพบรรยากาศไปซ้ำนี้เด้อครับพี่น้อง
ไอ้ผ้า
ขอตัวลาไปก่อนครับบัดนี้
เอารูปต้องโปรไฟล์
สวัสดีครับนี่เดี๋ยวเอารูปลงโปรไฟล์ก่อนครับ ขึ้นมา รูปแกงเห็ด อ้าว จึ๊บเอา มองเก่า ที่เดิมปิดกล้องครับ
เก่าหมองเดิม
โอ้ยมีของกุยกล้วยพร้อมครับคุณ เอาลากกล้องก่อนลากกล้องก่อน โอ้
ไปแล้วค่ะคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสองหัวคนบัดโสกน้ำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ